วันนี้พามาเดิน ถนนแปลงนามครับ เดินเข้าจากเยาวราชนะครับ นี่ครับ ถนนแปลงนามนะครับ เรากำลังเดินเข้าไปครับ เป็นถนนสั้นๆนะครับ ประมาณ 100 กว่าเมตรครับ ด้านหลังก็จะเป็นถนนเยาวราชครับ วันนี้คนไม่เยอะนะครับ เรากำลังจะเดินไป
น้ำเปล่าแก้วสอง
MRT วัดมังกรครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนเจริญกรุงครับ สามล้อ วันนี้ทำไมคนน้อยจังครับ ถึงแล้วครับ MRT วัดมังกรนะครับ ถนนเจริญกรุงครับ นี่ฮะ MRT วัดมังกรครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเจริญกรุงครับ แยกแปลงนามครับ